ชมบรรยากาศสองข้างทาง ที่ถนนมะลิวัลย์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เส้นนี้จะไปทางอำเภอชุมแพ และก็ไปภาคเหนือนะครับขึ้นเชียงใหม่ ผ่านดงรานไป ผานกเขาไปจังหวัดเลย เที่ยวเชียงคาน ถนนสี่เลนครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเช้าฝนตก ที่เมืองขอนแก่น เป็นฝนแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตกบ่ายมาร้อนมากครับจะเข้าหน้าร้อน ข้างทางถนนมะลิวัลย์ เมืองขอนแก่น นี่ก็ออกจากสี่แยกบ้านทุ่มมานะครับ แยกบ้านทุ่มแล้วก็จะไปเขตอำเภอเข้าเขตอำเภอ บ้านฝางนะครับ ผมนั่งไลฟ์สดทาง บนรถโดยสารสายเมืองเลยขอนแก่น เป็นรถปสองปรับอากาศนะครับ เส้นนี้จะไปจอดที่บขส อำเภอเมืองจังหวัดเลย แต่การดอกฝ้ายบานได้สิ้นสุดไปแล้วครับ เมื่อไม่กี่วัน ข้างทางก็มีการปลูกอ้อยนะครับ นี่จะเข้าเขตอำเภอบ้านฝาง เป็นรถสายเมืองเลยขอนแก่นปสอง ปรับอากาศนะครับ ผมก็จะเดินทางไปลงที่บ้านที่ อำเภอวังสะพุงก็ไปลง ไปลงบขสวังสะพุง อำเภอวังสะพุงก็ห่างจากอำเภอเมืองยี่สิบกิโล ไม่ไกลนะครับ จะเข้าจังหวัดเลยก็ยี่สิบกิโล ถนนสี่เลน เส้นตรง สะดวกมากครับ ไปชมตลาดลอตเตอรี่ เงินหมุนเวียนก็ประมาณเป็นพันล้านนะครับที่ ตัวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับ ลอตเตอรี่ไปขาย เป็นตลาดนัดลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็กระจายไปขายทั่วประเทศตามจุดประจำของตัวเอง เรามีเงินสดเราก็ไปซื้อที่ตลาดลอตเตอรี่เลยนะครับ ถ้าต้องการขาย เดือนละสองครั้ง ก่อนวันหวยออกอีกไม่กี่วันก็จะมีตลาดนัดนะครับ ลอตเตอรี่ก็จะมารวมกันอยู่ที่ ตลาดลอตเตอรี่วังสะพุง ใกล้ๆกับสี่แยกอุดร วังสะพุง บ้านน้อยนา ถ้าไปเจอก็จะได้ถ่ายไว้ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันแต่ว่า ไม่มั่นใจว่าจะเจอไหมฮะตลาดลอตเตอรี่ ผู้คนนี้มากมากเยอะอันนี้เข้าเขต อำเภอบ้านฝางแล้วนะครับ ถนนก็ สี่เลนนะครับ เส้นนี้ก็สะดวกสบายไปถึงอำเภอชุมแพ รถโดยสารสายภาคเหนือไปเชียงใหม่เชียงราย ก็จะผ่านเส้นนี้กันนะครับ เป็นเมนหลัก ขอนแก่นก็จะมีเส้นหลักที่ถนนมิตรภาพถนนมะลิวัลย์ เส้นหลักๆนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศบนรถโดยสาร ปรับอากาศปสอง รถแอร์นะครับเป็นรถบัส ยี่สิบสี่ที่นั่ง แดดร้อนครับด้านนอก อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศ สองข้างทาง แต่ได้ชมด้านเดียวนะครับ ด้านคนขับ ชมบรรยากาศเป็นยังไงขอนแก่น ต่างจากภาคอื่นนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนี่จะไม่เหมือนกัน การเดินทางรถโดยสารคันใหญ่ส่วนมากก็เริ่มจะน้อยครับ เพราะผู้โดยสารก็เริ่มลดลง ส่วนมากก็จะใช้รถส่วนตัวส่วน แล้วก็จะเป็นรถตู้มาแทน รถตู้ก็จะวิ่งได้ระยะ ไกลได้สิบสองที่นั่ง ตัวนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะมีงานบุญคูณลานนะครับ บุญคูณลาน เกาะกลางก็จะเป็นต้นตาล ดอกคูณ ต้นดอกคูณดอกราชพฤกษ์ หน้าแล้งก็จะ สงกรานต์ก็จะมีเหลืองอลามเต็มต้น เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่น ต้นคูณนะครับ และเป็น ดอกไม้ประจำชาติไทย ดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์ สองข้างทาง บ้านฝางก็ทางจากอำเภอเมืองไม่ไกลนะครับประมาณยี่สิบกิโล ถนนสี่เลน จะเป็นเส้นทางผ่าน ไปอำเภอ หนองเรือ เข้าเขตโรงงานน้ำตาล แล้วก็เข้าเขตอำเภอชุมแพเป็นอำเภอใหญ่ หน้าเทศบาลอำเภอตำบลบ้านฝางครับ นี่ปลูกต้นต้นลานเนาะต้นต้นลานใหญ่ บรรยากาศบนรถโดยสารรถบัสประจำทาง ปส จะไปลงที่บขสวังสะพุง กลับบ้านไปเยี่ยมคุณแม่แล้วครับนี่ ไปเป็นไป เป็นไทยเลย ไปเป็นไทยเลยไทยวังสะพุง ทุกครั้งก็จะขับรถเองวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศ มานั่ง ส่วนมากก็จะขับรถตู้รถเก๋ง วันนี้เป็นผู้โดยสาร จากบขสขอนแก่นไปลงบขสวังสะพุงที่บ้านก็ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท ระยะทางก็หนึ่งร้อยแปดสิบกิโล หากไปอำเภอเมืองก็สองร้อยกิโล เศรษฐกิจที่วังสะพุงก็จะดีครับมีตลาดลอตเตอรี่ค้าขาย ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวมีตลาดนัดชุมชนขนาดใหญ่ ส่วนมากก็ผู้คนก็จะไปเที่ยวที่ เชียงคานไปพักผ่อน ถ้ามาจากภาคอื่นก็นั่งเครื่องไปลง สนามบินจังหวัดเลย น่าจะมีวันละสองเที่ยววันละเที่ยวนะครับที่เมืองเลย ดอนเมืองเมืองเลย ลงจากสนามบินก็จะมีรถแท็กซี่อะไรไปรับ รอรับ นักท่องเที่ยวก็จะลงไปเที่ยวไปพักผ่อน ที่อำเภอเชียงคาน ก็ทำให้เศรษฐกิจเชียงคานนี้ดีมาก ชมบรรยากาศริมโขง ถ้าเลยจากอำเภอชุมแพไปผ่านผานกเขา ก็จะไปเที่ยวอำเภอภูผาม่าน ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ เติบโตมากในจังหวัดขอนแก่นณเวลานี้ ไปดูฝูงค้างคาวที่ กางเต็นท์นอน ชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมกันมากครับที่อำเภอ ภูผาม่าน เป็นรอยต่อระหว่างผานกเขา กับอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ตอนนี้เศรษฐกิจก็เริ่มดีมีที่พัก เกิดขึ้นเยอะแยะครับผ่านอำเภอภูผาม่าน ไปดูฝูง นกค้างคาวบิน ยามเช้าเป็นล้านตัวนะครับออกจากถ้ำ ภูผาม่าน แต่ก่อนเป็นกิ่งอำเภอภูผาม่านนะครับตอนนี้ก็เป็นอำเภอแล้ว ก็มีแหล่งท่องเที่ยว ทางจังหวัดก็ส่งเสริมนะครับ ในเมืองขอนแก่นนี่แหล่งท่องเที่ยวจะเป็นเสียงสีเสียง เยอะนะครับ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติก็ ไม่มีนะครับจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณหกสิบกิโล หรือมาที่อำเภอบ้านฝาง หินช้างสีนะครับ ก็จะติด ริมเขื่อนอุบลรัตน์เหมือนกันแต่มาเส้นนี้นะครับเส้นมะลิวัลย์ ในเขตอำเภอบ้านฝางนี่ครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยว พักผ่อนกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติ น้ำพอง อุทยานแห่งชาติ ภูช้างสีนะครับ ในเขตอำเภอฝาง รอยต่ออำเภอภูเวียงเวียงเก่า เส้นนี้นะครับมาได้ มากินไก่ย่างภูเวียง เส้นนี้ครับแยกตรงนี้ไปไปอำเภอ จะขึ้นไปที่พักที่